พูดจาแบบน่ารักน่ารักอะแล้วมึงก็ชอบไปพูดแบบพูดย้อนมันอะอะไรนะนะมึงว่าอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs>
แล้วมันก็แบบเอ้ยไม่ได้อะไรนี่อย่างเงี้ย
เออไม่เป็นไรครับ
สมมติว่า ประโยคอย่างเช่นประโยคพูดว่า อัพกินกาแฟไหมอ่ะสมมติเนี้ยอัพกินกาแฟไหม ไม่กินแล้วครับ
ไม่
ไม่กินเขาจะพูดแบบ
อะไรอ่ะ
ไม่กินแล้วครับแล้วอีใจถามว่า อีใจไม่มึงก็จะพูดต่อมาว่าไม่กินแล้วครับไม่กินแล้วครับ
กินแล้วครับ <laughs> ไม่กินแล้วครับ ไม่กินแล้วครับ
น้องเขาเป็นไรงง
น้องเขา ก็อยากน่ารักบ้างได้ไหมอ่ะบางทีอ่ะ น้องอ่ะ
น้องเขาน่ารักอยู่แล้วทุกวัน
เนาะเขาน่ารักอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็จะน่ารักตลอดไป
เห็นไหมทุกคนใครถ้าใครได้ดูไลฟ์พี่บุ๊ทเมื่อวาน นี่คือตัวอย่างของจัสตินที่พูดไว้นะครับทุกคน
<laughs>
นี่แหละ ตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม
นี่แหละ สุดยอดแห่งเครื่องการอวย
อีการบอกว่าที่จัสตินเขาจะเป็น Good Energy
Good Energy Good Energy กับเส้นบางๆระหว่างการอวยตลอดทางเส้นทาง โอ้ย
เราจะคุยกันเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ก็วันนี้ก็น่าจะ
ก้าวอัพ The Next Journey
มันจะมีตอน
เราจะ เรา
ต่อไปอีก
ไม่เราหมายถึงว่าเราจะได้เห็นเสื้อไหมเสื้อคู่ที่ว่าจัสตินมันไม่มีใครเห็นจริงนะวันนั้นพี่ไม่ได้เปิดพี่ไม่รู้เลยว่ามันคือตัวไหน
ซึ่งต้องถามจากก้าวนะถามจากอัพก็จะไม่เห็นแล้วเพราะว่าของมันไม่ได้อยู่ที่อัพไง
อีแก้วก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ตรงไหนเก็บไว้ในห้อง เลยหรือว่า
เก็บไว้อย่างดีเอ๊ะเมื่อวานเห็นเขามีบอกมีกำหนดการว่าเอ๊ะก้าวจะบินไปเมืองนอกเมื่อไหร่นะเห็นคุยกันอะ
จำไม่ได้อะนางบอกอยู่
ใช่ไหมบอกอยู่ใช่ไหมหรือว่าเราต้องมี
พฤษภา
หรือว่าเราต้องมีคอนเทนต์แบบ ไปส่งเหรอ
ฉันไปกับก้าวไงฉันไปสวิตกับก้าวไม่รู้หรอ
<chuckles> จริงปะเนี่ย
เออฉันจะไม่อยู่นะเดือนหนึ่งจัสติน
หรอก็ต้องไปส่งสิ ต้องไปส่งนะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน
ไม่อยู่จริงเหรออันนี้เริ่มถามจริงละจริงปะเนี่ย
ทำไมอ่ะเครียดอะไรอ่ะเธอไม่อยู่แล้วทำไมอ่ะ
ไม่คือแค่อยากรู้ว่าถ้ามันไม่อยู่จริงหรอมันก็ใช่ไหมมันเดือนหนึ่งเลยนะ
เขาไม่ให้ไปค่ะ คุณบูธยังไม่ได้ไปเลย
<laughs> หรอแต่พี่วุฒิน่าจะบินตามไปมั้งบินตามไปเองอ่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าอย่างนั้น
เนาะ
อีก้าวก็จะให้บินไปเขาบอกอยู่ว่าไปสิไปสิเหมือนชวนไปเชียงใหม่เหี้ยมึงพูดเหมือนแบบ
<laughs>
ไปหาผมไหมอย่างเงี้ยไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยมึงบ้าปะ
<laughs> โอ้ยเด็กน้อยต้องมีคนตามไปดูแลตลอดเวลา ก็จริงๆก็คงต้องมีคอนเทนต์อะไรแบบแซ่บๆอีกแหละ
หรือว่าไปส่งที่สวิต
เอ๊ะ
คอนเทนต์ 9 อัพ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ ต้องดูวันก่อนแล้วได้จองตั๋วเครื่องบิน
อุ้ย23 พฤษภา
หรอ
นี่ไงแฟนคลับปั๊มพิม
23 พฤษภาหรออุ้ย ไฟล์กี่โมงนะ <laughs>
ตอนพี่ต้องบอกพี่ต้องไม่อยู่พี่จัดเสียงแผ่วเลยนะเอ็นดู <laughs> โอ้ตลกอ่ะ
เออ โอ้ย ก็เดี๋ยวต้องมานั่งคุยเรื่องคอนเทนต์อีกเพราะว่าต้องถ่ายเพิ่ม เดี๋ยวต้องมีถ่ายเพิ่มอีก
เพิ่มอะไรนักหนา
ถ่ายอีกหลายเทปเลยอ่ะ มันจะต้องมีเทปที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเทปที่มันแบบว่า ระหว่างที่ก้าวเขาไม่อยู่ด้วยไง
เป็นเทปสต็อกเหรอ
มันก็ต้องมีสต็อกไว้บ้างแล้วก้าวไม่อยู่แล้วจะทำยังไงคนก็ต้องมีที่ดูอ่ะ
แล้วเมื่อวานอ่ะอีการอ่ะมันพูด ในไลฟ์ใช่ปะกูนั่นลุ้นอีการแบบ อีการมันจะพูดอะไรปะวะมันจะพูดแบบดีมันจะพูดโพ่งๆอะไรปะวะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะโพกในสิ่งที่มันแบบว่าไปพาดพิงชาวบ้านใช่ไหม
เออกูก็แบบลุ้นเลยเหี้ย
เออมีคนแบบอัดแคปไว้เหมือนกันได้ดูย้อนหลังบ้างแล้วก็มีคนพาดพิงถึงเรา
แล้วคุณการเขาอยู่ดีเขาก็พูดโพ่งขึ้นมาว่า อัพหอมหู
เออ ไอการพูดไปเรื่อย
เหมือนว่าแบบมันโดนหูอะแบบจมูกมันโดนหูมันใกล้แบบโดนหูเลยความหมายอะ
แต่นี่รู้สึกว่าเขาคงชินกันแล้วล่ะอันนี้พูดตรงๆ
อ่ะ พูดใหม่พูดถามแบบคำถามเมื่อวาน สมมติว่ามีการถ่ายรูปเราต้องพูดชื่อพร้อมกันนะ อ่ะเป็นจัสตินว่าจะได้ยืนยันสมมติว่าเรามีการถ่ายรูปคู่พร้อมกัน ใครที่จะต้องเป็นคนแบบ สวมกอดก่อนนับ1 2 3
อัพ
อัพ ทุกคนตอบตรงกันนะโอเคจบ ไม่ต้องมีข้อสงสัย
โอเคจบ สบายใจ
ใครเป็นฝ่ายรุกแบบ จีบก่อน1 2 3อัพ
อัพ
ใครที่เล่นมุกอะไรไปก็จะทำตัวเขินตลอดเวลา
ใครวะ
หนึ่ง
ใครวะ
ก็มีอยู่สองคนอ่ะ1 2 3 9
อ้าว
โอเคบอกไว้แค่นี้
โอ้ย
โอ้ยเหนื่อยเลยอ่ะ
เหนื่อยเลยเหมือนกันเนี่ยนี่เป็นเวลา50 นาทีในการไลฟ์
อ่านคอมเมนต์ยังเหนื่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอดู Up has been changing so much since he met ก้า <laughs> ยอมรับแล้วนะว่ารุกจีบก่อน หนู ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอัพจีบก่อนนะ แต่สุดท้ายแล้วอะ ถ้าเกิดคนที่โดนจีบอะเขาไม่เล่นด้วยอะเขาก็ไม่ได้หรอก
อัพ อัพหนูเริ่มก่อนทุกอย่างเลยนะลูกเอาดีๆเอ้า
<laughs> โอ้ยสงสารน่ะ ทุกคนชอบอย่ามาว่าน้องจัดนะ
อีก้าวก็แอปเขินอะไรก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ ก้าวก็ชอบแอปเขินแต่จริงๆแล้วก้าวก็ชอบ
เขาชอบไหมเธอว่า
ชอบ นี่ว่าชอบ
นี่ก็ว่าชอบ
นี่ว่าเขาไม่เคยแสดงปฏิกิริยานี้กับใครเห็นทำกับอัพอยู่คนเดียว อันนี้พูดจริง
<chuckles>
อันนี้จริงแบบจริงมากๆเลยไม่มี
ปฏิกิริยาอะไรหรอปฏิกิริยาอะไรหรอ
อ่ะเช่น นี่รู้สึกว่าไม่เคยเห็นก้าวแบบ จะมาตั้งใจทำอาหารให้ใครกินนะอ่ะ งง
เอ้ย
ก็คิดซะว่า น้องก็ได้ดีกันทั้งคู่ก็แค่นั้นแหละ
คุยกันขนาดเนี้ยแต่งกันเถอะค่ะ
<laughs> หมายถึงว่าพี่ต้องบอกรำคาญ กูเกลียดมานั่งแบบเดาเดาอะไรแล้วเนาะ
ไม่คอมเมนต์เขาพิมพ์
เอาลองคอมเมนต์ก็พิมพ์ อ๋อไม่ใช่รำคาญใช่ไหมอ๋อคอมเมนต์ก็พิมพ์
เออ คอมเมนต์เขาพิมพ์บอกว่าคุยกันขนาดเนี้ยแต่งกันเถอะค่ะ
<laughs>
พี่ก้าวก็ชอบเก๊กเขินครับแต่ความจริงแล้วเขาชอบพี่ก้าวเขาเขินทุกเรื่องแหละ
<laughs>
เขินแบบอะไรก็แบบไม่เอาพี่อยาพี่อยาไม่เอาขี้เกรงใจโอ้ยยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกเรื่อง
เออไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ
อืม
โอ้ย ไปดูคอมเมนต์อีกพี่ต้องพูดได้ใจมากพี่ต้องพูดอะไรได้ใจขนาดนั้น อัพจีบก่อนอัพจีบก่อนอัพจีบก่อนนี่ คือก้าวเนี่ยอ่ะพูดอีกสักเรื่องหนึ่งคือก้าวเนี่ย เป็นคนที่ไม่ว่ายังไงก็จะไม่ได้แบบเหมือนว่าเขาเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งๆของเขาเฉยๆเรียบง่ายไม่ได้แบบว่าตามสไตล์เขาอยู่แล้วแต่พอ เวลาอัพมาทีไรเขาจะรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เราเห็นว่าเขาทำงานแบบพอเขามาปุ๊บเจอกันปุ๊บเขาจะดูมีชีวิตชีวาเขาจะดูตื่นเต้นเขาจะดูชวนคุยเขาจะดูแบบจะโชว์ของความว่าโชว์ของคือแบบเฮ้ยวันก่อนกูไปนี่มาด้วยนะเว้ยนี่นะคือไม่รู้หาเรื่องคุยหรือว่าตื่นเต้นจริงๆหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ละแต่มันเป็นมวลแบบนี้เสมอ อย่างวันเนี้ย คุยกันหลังบ้านก่อนที่จะปล่อยเทปเนี้ยก้าวก็ตื่นเต้นบอกมีจริงๆว่า แบบบอกอัพก้าวบอกอัพบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขออ่านให้ฟัง ก็คือก้าวบอกว่า
คนดูกี่คนอ่ะคนฟังกี่คนอ่ะ
1,000 คน
ดูยังไง
ผมช็อป นี่บอกว่าตอนที่เล่นทวิตกันอยู่แฮชแท็กก็บอกผมช้อปปิ้งไปอยู่ด้วยนะเนี่ยแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แท็กอัพบอกว่าอัพมีอะไรให้ดูเดี๋ยวกลับก่อน
อืม
เฉยไปเลย
งง
งง ตอนนี้ต้องทำยังไงหรอตอนนี้มีคนดูทั้งหมด987 คน
แล้วน้องยุพินไหมมาทีเนี่ย
น้องยุพินเนี่ยเดี๋ยวจะมีการ test ระบบ และทำเพราะว่าเรากำลังทำสตูดิโอที่ใช้สำหรับพอดแคสต์โดยเฉพาะ
ก็หมายถึงว่าน้องยุพินทำไมไม่มาตอนเนี้ยสักทีเนี่ยกินข้าวเนี่ย
มันกินข้าว มันก็คงยังไม่สะดวกก็ให้มันกินไปเถอะพี่ต้อง
กินดึก
นานๆจะได้กินที
พี่ไม่เจอจัสตินหลายวันเกินไปแล้วนะไม่คิดถึงพี่หรอ
ก็คิดถึงนะแต่ว่า นั่นแหละ ก็ยังทำงานอยู่หมายถึงว่ามันก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการ ทำงานหลังบ้านใดๆไป
วันนี้ต้องเห็นคุณเคเขาแบบอยู่กับลูกชายสุดที่รักของเขาอีกคนหนึ่งอุ้ยฉอน
ใคร
มาก
ใคร
อ่ะใครอะให้ได้
ใครอ่ะอยากรู้เลยอ่ะ
เขาก็มีนักแสดงที่เขารักของเขาไม่กี่คนหรอกที่เขาแบบเอ็นดูอ่ะ
ณนนท์เหรอ
นั้นนนนั่นคือตัวเลือกที่หนึ่ง
<laughs> ใครอีกอ่ะ
ตอบ ลองลงมา
ลองลงมาเหรอ ลองลงมาก็ต้องไอซ์พาริสสิ
ไอพาริสเป็นตัวเลือกที่สองอ่ะลองลงมา
ลองลงมาอีกเหรอ ใครวะเตตะวัน
Correct
เตตะวัน เตตะวัน
อุ้ย
เตตะวันนี่เป็นคนน่ารักนะ
วันนี้อยู่กับเจทั้งวันอู้ยกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก
<laughs> entertain กันเองเหรอ
เพลง
entertain
entertain อู้ยอะไรกันขนาดนั้นลูกแบบ อย่างอู้ตลกตลกไปหมดแล้วขึ้นรถมา อีเจอีลูกมันน่ารักเนาะฮะกูหันไปแบบ อะไรวะ แบบ โอ้ตาย
เตเขาเป็นคนมี energy สนุกอ่ะแล้วอยู่ด้วยแล้วมันสนุกอ่ะและไอพี่เคก็คือ energy เยอะ
เออมันอยู่กันได้สองคน
ผสมกันก็คือ ระเบิด ทีมงานก็สนุกไปด้วยไงทำงานแล้วสนุกก็ดี
ไม่ต้องทีมงาน
entertain กันเอง
สนุกกันเองสองคนนั่นแหละ
สนุกกันเองสองคน
อืม
เอาล่ะ สมควรแก่เวลาแล้วครับพี่ต้อง
เหนื่อยแล้วอะ
แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณพี่ต้องมากนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในวันนี้ด้วยฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่จ้าบ๊ายบายครับ